ช่อง Tam Jai To Day บทที่หนึ่งเจ็ดสี่สามริเริ่มปรากฏตัวออกมา สุยเฮ่อมองสังเกตครู่หนึ่งอีกครั้งแล้วพูดถามว่านายหาในที่แห่งนี้มานานแค่ไหนแล้ว หลินหยุนยิ้มอย่างอึดอัดใจพูดว่าไม่นานเท่าไหร่ ฉันเพิ่งมาเองจริงๆก็ไม่ได้คิดจริงๆหรอกว่าจะสามารถหาหลินหยุนเจอได้ ก็แค่มาลองเสี่ยงดูถ้าหากพบเจอขึ้นมาจริงๆนำข่าวบอกแก่ผู้อาวุโสสุยที่อาศัยอยู่สำนักหลิงสุยงั้นแน่นอนว่าจะต้องได้รับรางวัลที่ราคาแพงแน่นอน สุยเฮ่อพยักหน้ายิ้มพร้อมพูดกล่าวว่าถือว่านายฉลาดนะแต่ว่าหลินหยุนนั่นเป็นผู้บำเพ็ญสู่ธรรมะที่แท้จริงอาศัยแค่ผลการฝึกตนเล็กน้อยของคุณแม้ว่าจะพบเจออะไร ก็ไม่มีชีวิตที่จะถ่ายทอดออกมา หลินหยุนรีบพยักหน้าพร้อมพูดว่าใช่ใช่ขอบคุณสำหรับคำเตือนของผู้อาวุโสสุยฉันทราบแต่ว่า จริงๆแล้วผู้อาวุโสสุยเคยตระเวนหาอยู่ที่นี่ตั้งนานแล้ว ครั้งนี้มาอีกครั้งก็รู้สึกว่าหลินหยุนนั่นจะอยู่ที่นี่ด้วยเหรอ สุยเฮ่อได้ฟังสีหน้าตกใจทันทีพูดว่านี่เป็นสิ่งที่นายควรถามเหรอ หลินหยุนถอยหลังไปสองก้าวพร้อมพูดกล่าวว่าขอโทษรุ่นน้องปากมากเองผู้อาวุโสสุยอย่าได้ถือสาเลย ไม่รอให้สุยเฮ่อพูดชายวัยกลางคนที่อยู่ข้างกายนั่นพูดว่า หยุดพูดไร้สาระรีบไสหัวออกไปซะ หลินหยุนได้ยินพยักหน้าทันทีรีบออกไปอย่างรวดเร็ว หลังจากรอให้หลินหยุนออกไปสุยเฮ่อขมวดคิ้วมองไปยังชายวัยกลางคนพร้อมพูดว่าเมื่อกี้กระจกเนตรฟ้ามีปฏิกิริยาตอบสนองแต่ไม่นานก็หายไปอย่างรวดเร็วหรือว่าเกิดข้อผิดพลาดอะไรงั้นเหรอ ชายวัยกลางคนสัมผัสอย่างละเอียดครู่หนึ่งพูดว่าน่าจะใช่นะมีบางแห่ง จริงๆแล้วจะปรากฏค่ายกลที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ เมื่อกี้ก็น่าจะใช่สินะ สุยเฮ่อพยักหน้าพูดว่าน่าจะเป็นแบบนี้พอแล้ว เรามาหากันอย่างละเอียดกันเถอะหาที่พื้นก่อนถ้าหากไม่พบค่อยไปหาใต้ดินอีกฉันตัดสินชี้ชัดว่าหลินหยุนคนนั้นน่าจะอยู่ที่นี่ ชายวัยกลางคนกล่าวว่ารีบจัดการให้โดยเร็วอย่าล่าช้า พูดแล้วผลฝึกตนสุยเฮ่อหมุนวนกระจกเนตรฟ้าในมือปลดปล่อยแสงจางๆออกมา ขอบเขตของการแผ่รังสีกลับไม่ได้ใหญ่มากเท่าไหร่ หลินหยุนมองจากที่ไกลนี่น่าจะเป็นขอบเขตการค้นหาของสมบัติล้ำค่านั่น หลินหยุนมองอยู่ครู่หนึ่งก็รู้ประโยชน์ของสมบัติล้ำค่านั่นแล้ว ในเวลานี้ออกไปก่อนหลังจากนั้นถึงจะลงสู่ใต้ดินกลับสู่ในถ้ำเห็นหลินหยุนกลับมาจี้ฝานซิงรีบพูดทันทีว่า สถานการณ์ข้างบนเป็นอย่างไร หลินหยุนขมวดคิ้วพร้อมพูดว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ตอนนี้พวกเราค่อนข้างอันตรายแล้ว จี้ฝานซิงสีหน้าเปลี่ยนไปทันทีอดไม่ได้ที่จะเอ่ยปากพูดว่าเกิดอะไรขึ้น หลินหยุนเล่าสถานการณ์ด้านบนออกมาแล้วพูดต่อทันทีว่าตอนนี้พวกเรามีสองตัวเลือกอย่างแรก ฉันพาพวกคุณไปจากที่นี่นอกจากนี้เลือกที่จะหลบซ่อนตัวอยู่ที่ใดที่หนึ่ง อย่างที่สองฉันจงใจเปิดเผยออกไปเพื่อหลอกล่อพวกเขาออกไป จี้ฝานซิงได้ฟังแล้วรีบพูดทันทีว่าความเป็นไปได้แบบที่หนึ่งมีมากแค่ไหน หลินหยุนพูดว่าในเวลานี้ด้านบนมียอดฝีมือแดนสู่ธรรมะตอนต้นสองคนแล้วก็มีอีกท่านที่ซ่อนอยู่ในที่มืดอย่างน้อยเป็นผู้บำเพ็ญแห่งแดนสู่ธรรมะระยะกลาง พวกเราอยากจะออกไปอย่างลับๆมีความเป็นไปได้แต่ว่าค่อนข้างยากลำบาก เพราะงั้นวิธีการที่ดีที่สุด ก็คือหลอกล่อพวกเขาออกไป จี้ฝานซิงพูดว่าถ้าหากอันตรายเกินไปล่ะก็ หลินหยุนส่ายหน้าพูดว่าวางใจเถอะจริงๆฉันก็คิดอยากจะเคลื่อนไหวสักเล็กน้อยตั้งนานแล้วอาศัยแค่พวกเขาไม่ได้เป็นภัยคุกคามอะไรต่อฉันเลย เงียบขรึมครู่หนึ่งหลินหยุนมองไปยังจี้ฝานซิงพร้อมพูดว่า ฉันมีค่ายกลซ่อนเร้นอยู่ที่นี่หลังจากที่ฉันหลอกล่อคนเหล่านั้นได้พวกคุณสองคนไปจากที่นี่นอกจากนี้ไปหาที่ใดที่หนึ่งหลบซ่อนตัวฉันจะมาหาพวกคุณ จี้ฝานซิงพยักหน้าแล้ว มองดูสีหน้าที่วิตกกังวลของฉินหลันหลินหยุนยิ้มเล็กน้อยพูดว่าพี่ฉินหลันวางใจเถอะไม่มีทางเกิดอะไรขึ้นหรอก พูดแล้ววับตัวหายตัวไปจากถ้ำอีกครั้ง ตอนที่หลินหยุนปรากฏตัวขึ้นมาอีกครั้งสุยเฮ่อและชายวัยกลางคนคนนั้นลอยตัวมาทันทีทั้งสองคนสีหน้าเคร่งขรึมอย่างมากสายตาตกอยู่ที่ตัวของหลินหยุน สุยเฮ่อหัวเราะอย่างเย็นชาพูดว่าหลินหยุนเป็นนายใช่ไหม หลินหยุนยิ้มเบาๆพูดว่าอาวุโสสุยเฮ่อเหมือนว่าไม่ถือว่าโง่เกินไป สุยเฮ่อพูดอย่างโมโหทันทีน่าจะเดาได้เมื่อครู่นี้แต่ว่า ตอนนี้ก็ไม่ถือว่าสายเกินไปเมื่อหนึ่งปีก่อนภายใต้การลอบโจมตีของนายทำให้ฉันบาดเจ็บสาหัสวันนี้ฉันก็อยากจะดูว่านายจะหนีไปที่ไหนได้อีก พูดแล้วสุยเฮ่อสูดลมหายใจเข้าลึกพร้อมพูดว่าหลินหยุนถ้าหากนายรู้จักประเมินตัวเอง งั้นทางที่ดีที่สุดอย่าต่อต้านเลย พวกเราสองคนดวลกับนาย นายไม่มีโอกาสใดๆทั้งสิ้น ถ้าหากนายกลับไปยังสำนักหลิงสุยพร้อมกันกับเรา งั้นนายก็ยังมีความเป็นไปได้ที่จะมีชีวิตรอดแต่ว่าถ้าหากคนในนี้รู้เข้าแม้แต่คนเดียวงั้นนายก็ไม่มีโอกาสใดๆทั้งสิ้นเลย ตอนนี้นายเป็นอะไรกันแน่ จริงๆแล้วนายน่าจะเข้าใจดีถึงจะถูก ฉันบอกความจริงกับนายก็ได้มีเพียงสำนักหลิงสุยของเราถึงจะสามารถรักษาชีวิตของนายในวันนี้ได้ ฉันแนะนำนายว่าถ้าที่ดีอย่าทำร้ายตัวเองเพราะตัวเองทำพลาดเลย ระหว่างคำพูดเขาเริ่มส่งสัญญาณแล้ว หลินหยุนก็ไม่พูดมากมายยิ้มเบาๆเอ่ยปากพูดว่างั้นเหรองั้นก็ดูว่าอาวุโสสุยเฮ่อจะจับฉันได้หรือเปล่า เมื่อพูดจบหลินหยุนก็วาบตัวพุ่งไปบนอากาศเลย แทบจะเพียงพริบตาเดียวก็หายไปจากขอบฟ้าแล้ว สุยเฮ่อและชายวัยกลางคนเห็นเช่นนี้ไม่พูดพร่ำทำเพลงไล่ตามไปอย่างบ้าคลั่ง ท่ามกลางภูเขากลุ่มผู้ฝึกมากมายที่กำลังตามหาเห็นเช่นนี้เพียงแค่มองแวบเดียวก็ไม่ได้ไปคิดอะไรมากมาย มองแวบหนึ่งเพียงเล็กน้อยก็เข้าสู่ห้วงแห่งการค้นหาอีกครั้งแล้ว หลินหยุนพุ่งขึ้นบนอากาศความเร็วอยู่ในขั้นที่น่าเหลือเชื่อเลยสุยเฮ่อที่อยู่ข้างหลังแล้วก็ชายวัยกลางคนนั้นความเร็วไม่ได้ช้าเลยภายใต้การไล่ตามของทั้งสามไม่นานก็ถึงนอกว่านหลี่แล้ว แต่ว่า แม้ว่าสุยเฮ่อทั้งสองคนไม่สามารถไล่ตามหลินหยุนได้ในเวลานี้มียอดฝีมือของสำนักหลิงสุยไม่น้อยกำลังมา อีกอย่างเพราะการเคลื่อนไหวของสุยเฮ่อและพวก ก็ได้ดึงดูดยอดฝีมือคนอื่นๆไม่น้อยเลย บรรดายอดฝีมือเหล่านี้มีสำนักอื่นๆและก็มีผู้ฝึกอิสระไม่น้อย ทั้งหมดล้วนแต่ไล่ตามหลินหยุนไปอย่างบ้าคลั่ง และในเวลานี้หลิงอิงยอดฝีมือที่ซ่อนตัวอยู่คนนั้นที่จ้องมองสุยเฮ่ออยู่ตลอดกลับไม่ได้บุ่มบ่ามและก็ไม่ได้เผยตัวตน อาศัยความเร็วของเขาจริงๆแล้วคิดอยากจะไล่ตามหลินหยุนแม้ว่าสิ้นเปลืองเวลาก็ทำได้เช่นกัน แต่ว่าเขาไม่ได้เลือกที่จะทำแบบนั้น ก็อยู่ด้านหลังของสุยเฮ่อแล้วก็ชายวัยกลางคนตลอด กลับไม่ได้รีบร้อนที่จะแสดงตัว จริงๆแล้วสาเหตุที่ไม่ได้บุ่มบ่ามนั่นเป็นเพราะปัญหาตัวตนของหลินหยุน เขาไม่สามารถยืนยันได้ทั้งหมด เพราะว่าการพัฒนาของเรื่องราวในมุมมองของเขาค่อนข้างแปลกประหลาด หลังจากที่สุยเฮ่อเพิ่งได้กระจกเนตรฟ้ามาแล้ว หลังจากนั้นหลินหยุนก็ริเริ่มปรากฏตัวออกมาแล้ว อีกอย่างสิ่งที่สำคัญที่สุดคือครั้งนี้สุยเฮ่อมาพร้อมกับน้องชายของเขาถ้าหากพูดว่าหลินหยุนที่อยู่ข้างหน้ากลับว่าไม่ใช่หลินหยุน ก็เป็นคนของเขาระดับแดนสู่ธรรมตอนต้นทั้งสามนั้นเผชิญหน้ากับเขาที่เป็นระดับแดนสู่ธรรมระยะกลางเมื่อเขาปรากฏตัวตัวเองไม่ได้ได้เปรียบใดๆจากที่นี่เลย ดังนั้นเขาจำเป็นต้องเลือกอย่างระวังให้มากยิ่งขึ้น ช่อง Tam Jai To Day บทที่หนึ่งเจ็ดสี่สี่สับฆ่าสุยเฮ่อหลินหยุนหลบหนีหนึ่งวันหนึ่งคืนเต็มๆและในเวลานี้ปรากฏชี่ที่แข็งแกร่งเหมือนกันทั้งสองตรงหน้าแล้ว แต่ว่าหลินหยุนไม่ได้ลดความเร็วลงเลยกระบี่เฮ้าเทียนปรากฏขึ้นในมือกวาดออกไปยังสองคนที่อยู่ตรงหน้าอย่างบ้าคลั่งด้วยดาบเดียว ทั้งสองคนล้วนแต่ถึงแดนสู่ธรรมผลฝึกตนแดนดั่งเทพขั้นสูงสุด ทั้งสองคนเห็นเช่นนี้สีหน้าเปลี่ยนไปทันที ไม่ทันได้แสดงปฏิกิริยาตอบสนองใดๆทั้งสิ้นเลยก็ถูกหลินหยุนสับฆ่าตายแล้ว ภายใต้การหยิบติดมือของหลินหยุนถึงขั้นเก็บถุงเก็บของของทั้งสองไปด้วย แต่ว่าความเร็วของเขาก็ล่าช้าลงเล็กน้อยแล้วพวกสุยเฮ่อทั้งสองที่อยู่ด้านหลังยิ่งไล่ตามมาใกล้หน่อยแล้ว แต่คิดอยากจะไล่ตามอย่างสมบูรณ์ก็ไม่ใช่เรื่องที่ง่ายดายขนาดนั้น สุยเฮ่อเห็นว่าไล่ตามไม่ทันอยู่นานอดไม่ได้ที่จะพูดเสียงเคร่งขรึมอยู่ด้านหลังว่าหลินหยุน ครั้งนี้ไม่ว่านายจะหนีไปที่ไหน นายก็ไม่มีโอกาสใดๆทั้งสิ้นแล้ว หลินหยุนหันหลังสับมีดออกไปไม่หลบหนีแล้ว เพราะว่าสร้างโอกาสที่จะจากไปให้จี้ฝานซิงและฉินหลันแล้ว ส่วนที่ว่าผู้บำเพ็ญที่หลบซ่อนอยู่นั่นสามารถซ่อนพวกสุยเฮ่อทั้งสองคนได้แต่ซ่อนสายตาของเขาไม่ได้ แต่ว่าหลินหยุนก็คิดได้แล้วผู้บำเพ็ญที่หลบซ่อนอยู่นั้นไม่ปรากฏตัวแน่นอนว่าไม่เชื่อพวกสุยเฮ่อสองคนนี้ ในเมื่อเป็นเช่นนี้งั้นก็ใช้ประโยชน์จากเขาให้ดีๆ เห็นว่าหลินหยุนหยุดลงสุยเฮ่อหัวเราะอย่างเยือกเย็นไม่หนีแล้วเหรอ หลินหยุนรู้จริงๆแล้วมียอดฝีมือมากมายล้วนแต่จับจ้องตัวเองอยู่ ส่วนที่ว่าผู้บำเพ็ญที่หลบซ่อนอยู่นั่นสามารถซ่อนพวกสุยเฮ่อทั้งสองคนได้แต่ซ่อนสายตาของเขาไม่ได้ ในเวลานี้แน่นอนว่ามียอดฝีมือนับไม่ถ้วนกำลังรีบพุ่งมาทางนี้เพราะงั้นเขาจะเสียเวลาอยู่ที่นี่เยอะไม่ได้ จะต้องสับฆ่าสุยเฮ่อนั่นและเอาของวิเศษบนตัวของเขา หลินหยุนได้ฟังยิ้มเบาๆพูดว่าอาวุโสสุยเฮ่อ ในเมื่อมาถึงที่นี่แล้วฉันว่าก็ไม่จำเป็นต้องแสดงต่อไปอีกแล้วสับฆ่าผู้ที่หลบซ่อนผู้นั้น เรารีบไปจากดาวเขาทองนี้กัน ได้ยินหลินหยุนพูดแบบนี้เป็นอย่างที่คิดไว้ ยอดฝีมือที่ซ่อนอยู่ผู้นั้นชี้เปลี่ยนแปลงไปเล็กน้อย และรีบเว้นระยะห่างกับสุยเฮ่อทันที เขามีผลการฝึกตนสู่ธรรมะตอนกลาง ถ้าหากเผชิญหน้ากับผู้ระดับแดนสู่ธรรมะตอนต้นสามคนจริงๆแล้วก็ไม่ได้รับมือง่ายขนาดนั้น มีความเป็นไปได้สูงที่จะพ่ายแพ้ พ่ายแพ้ก็หมายความว่าต้องตาย แต่ว่าสิ่งที่ทำให้หลิงอิงสัมผัสถึงความเหลือเชื่อคือหรือว่าสามหนุ่มนี้อยู่ด้วยกันจริงๆอีกอย่างสุยเฮ่อเดาได้ว่าตัวเองอยู่ตลอด ไม่เช่นนั้นจากผลฝึกตนของพวกเขาจากระดับการหลบซ่อนของตัวเองไม่มีทางถูกพบเจอถึงจะถูก และเมื่อได้ยินคำพูดของหลินหยุนสีหน้าของสุยเฮ่อก็เปลี่ยนไปทันที ก็คิดอะไรบางอย่างได้แล้ว คนที่หลบซ่อน เขาสัมผัสไม่ได้เลยด้วยซ้ำจริงๆหรือว่าเป็นหลิงอิงงั้นเหรอ เกี่ยวกับการมีอยู่ของหลิงอิงคนของสำนักหลิงสุยแทบจะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่รู้เรื่องเลย ถึงขั้นพูดแบบนี้ได้เลยว่าคนที่รู้ถึงการมีอยู่ของหลิงอิงไม่น่าจะเกินห้าคน แต่ว่าเขาก็เป็นหนึ่งในนั้น และสาเหตุที่เขาสามารถรู้ได้ไม่ได้ผ่านช่องทางปกติเลยด้วยซ้ำ สำนักหลิงสุยในแต่ละสมัยล้วนแต่มีหลิงอิงอยู่ หลิงอิงกลับไม่ใช่ชื่อของคนคนหนึ่ง ไม่มีใครรู้ว่าหลิงอิงเป็นคนคนหนึ่ง หรือว่าสองคน หรือว่ารายละเอียดกี่คนกันแน่ หรือว่าจริงๆแล้วเจ้าสำนักไม่เชื่อตัวเองเลยเพราะงั้นจึงส่งหลิงอิงออกมาตรวจตราตัวเองงั้นเหรอ มีความเป็นไปได้ สำหรับนิสัยของเจ้าสำนักเขารู้ดี แต่ว่าทำแบบนี้ก็ดีมีหลิงอิงอยู่โอกาสที่จะจับหลินหยุนได้ก็มีมากขึ้นแล้ว สุยเฮ่ออดไม่ได้ที่จะหันหลังมองเหนือนพาหลิงอิงถ้าหากมาจริงๆไงก็ลองปรากฏตัวออกมาสิ พวกเราสามคนร่วมมือกันจะต้องจับหลินหยุนคนนี้มาได้แน่นอน แต่ว่าหลังจากที่เขาพูดจบลงไม่มีใครปรากฏตัวออกมาเลย หลินหยุนเห็นเช่นนี้อดไม่ได้ที่จะเอ่ยปากพูดอีกครั้งว่าอาวุโสสุยเฮ่อคุณพูดจาแบบนี้คนคนนี้จะออกมาได้ยังไงกันดูฉันจะบีบบังคับเขาออกมา ระหว่างคำพูดตัวหลินหยุนกระพริบร่างเงาเซียนก็ปรากฏตัวออกมาแล้วในมือของร่างเงาเซียนถือกระบี่เล่มใหญ่ แทงออกไปทันที ทลายฟ้าดิน เดิมทีมองดูแล้วเป็นกระบี่เล่มใหญ่ที่แทงเข้าไปในเหนือนพาแต่ว่าสุดท้ายแล้วกลับกวาดไปยังสุยเฮ่อ สุยเฮ่อตกใจกับอิทธิฤทธิ์แสนยิ่งใหญ่กระบวนท่าของหลินหยุนแล้ว เมื่อกี้คิดอยากจะรับถอยลงไปก็ถูกแสงแห่งดาบกว่านับไม่ถ้วนห่อล้อมไว้ตรงกลางแล้ว และในเวลานี้ เขาที่รู้อย่างชัดเจนว่าไม่สามารถหลบหนีได้พลังแห่งกฎเกณฑ์ก็ปรากฏออกมาโดยสิ้นเชิงแล้ว แต่แม้ว่าจะเป็นเช่นนี้พลังแห่งกฎเกณฑ์ของเขาก็ระเบิดแตกสลายเลย สุยเฮ่อคิดไม่ถึงอย่างมากว่าจู่ๆจะกลายมาเป็นแบบนี้กรีดร้องอย่างตกใจทันทีพร้อมพูดว่าหลิงอิงช่วยฉันด้วย แต่ว่าเขายังพูดไม่จบเลยถูกรัดด้วยชี่กระบี่ของหลินหยุนโดยสิ้นเชิงแล้ว ถุงเก็บของฉีกขาดสมบัติล้ำค่าหล่นลงมามากมาย หลินหยุนคว้าของวิเศษชิ้นหนึ่งในนั้นไว้ในมือหนีไปอย่างบ้าคลั่งทันที และน้องชายของสุยเฮ่อสุยอวีถึงขั้นตกใจจนอึ้งอยู่กับที่แล้ว หันหลังแล้วก็หลบหนีไปอย่างบ้าคลั่งทันที และหลิงอิงนั่นเห็นหลินหยุนหลบหนีก็ตามไปเลย เขาก็คิดไม่ถึงอย่างมากว่าเป้าหมายของหลินหยุนจู่ๆเป็นสุยเฮ่อ ตอนที่เขาอยากจะลงมือขัดขวางไว้จริงๆแล้วไม่มีทางเป็นไปได้เลย ทำได้เพียงมองดูหลินหยุนสับฆ่าสุยเฮ่อ ตอนนี้เขารู้ตัวเองถูกหลินหยุนเล่นแล้ว เพราะงั้นจะให้หลินหยุนหนีไปไม่ได้เด็ดขาด หลินหยุนกลับหลบหนีไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ และด้านหน้าของเขาก็เป็นมหาสมุทรกว้างสุดลูกหลูกตา มหาสมุทรที่ลึกล้ำแห่งนั้นอันตรายอย่างมาก ขอเพียงแค่เข้าไปด้านในนั้น ก็มีทางหนีทีไล่แล้ว ตอนที่อยู่บนพื้นแม้ว่าเขามีโอกาสสับฆ่าคนเหล่านี้ก็ไม่สามารถหนีออกไปได้เลย มีเพียงแค่หลังจากที่เข้ามาในน้ำทะเลลึกถึงจะสามารถหลุดพ้นจากการไล่ฆ่าของทั้งดาวเขาทองได้โดยสิ้นเชิง แต่ว่าจอกก็ไม่มีทางที่จะให้ไอ้หมอนั่นที่ชื่อว่าหลิงอิงที่อยู่ด้านหลังสบายใจแน่นอน แม้ว่าอีกฝ่ายเป็นสู่ธรรมะตอนกลางถ้าหากมีโอกาสสับฆ่าเขาก็ไม่มีทางปล่อยไปแน่นอน หลังจากนั้นสองวัน ทั้งสองคนคนหนึ่งอยู่หน้าคนหนึ่งอยู่หลังภายใต้การไล่ล่ามาถึงที่ที่ห่างไกลมากแล้ว ทะเลที่กว้างใหญ่ก็ปรากฏอยู่ตรงหน้าของหลินหยุนแล้ว หลิงอิงที่อยู่ด้านหลังเห็นเช่นนี้ก็เพิ่มความเร็วขึ้นอีกหน่อยแล้วเดิมทีเขามีผลฝึกตนสู่ธรรมตอนกลาง ในเวลานี้ภายใต้การเพิ่มความบ้าคลั่งไล่ตามเข้าไปเลย เพียงเห็นแค่มีดในมือลอยออกมานำมาซึ่งพลังแห่งกฎเกณฑ์ที่แข็งแกร่งมากก็ลอยพุ่งเข้าไปยังหลินหยุนแล้ว ความรวดเร็วเหนือจินตนาการเลย ภายใต้สายตาที่กระพริบของหลินหยุนก็แสดงพลังแห่งกฎเกณฑ์ออกมาทั้งสิ้นกระบี่เฮ้าเทียนกวาดออกไปอีกครั้ง ภายใต้การปะทะกันของพลังแห่งกฎเกณฑ์สองพลัง คิดไม่ถึงว่าฝีมือพอกัน นี่เหนือการคาดหมายของหลิงอิงอย่างมาก แต่ว่าตอนที่อากาศท่าสั่นคลอนกริดที่ไม่ให้ซุ้มให้เสียงกริดที่ไร้เสียงแทงไปยังหลินหยุนอย่างเงียบๆหนังตาของหลินหยุนกระตุกทันทีกระบี่เฮ้าเทียนที่อยู่ในมือกั้นขวางข้างหน้าทันทีแต่ว่าถูกกริดโจมตีจนลอยออกไปเลย ภายใต้การสั่นสะเทือนที่ดังสนั่นไปทั้งตัวหลินหยุนพ่นเลือดออกมาจากปาก กลับลอยไปไกลกว่าพันเมตรหลินหยุนทรงตัวให้นิ่ง เช็ดคราบเลือดที่มุมปากหลินหยุนสูดลมหายใจเข้าลึกกินยาเข้าไปมองไปที่อีกฝ่ายด้วยสายตาที่เคร่งขรึม สู่ธรรมตอนกลางก็คือสู่ธรรมตอนกลาง เขาประเมินอีกฝ่ายต่ำเกินไปแล้ว ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ